นะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา,มามพราพลังมามาโภคะมามามหาลาโพมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติสิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา,มามพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภม,มามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติสิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะนมามา วัตถุวัตถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติสิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัตถามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม ณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลีติฉิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโพคะมามามหา,าลาโพมามาสัพเพชนาะพหูชนาะพวันตุเม